สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู เขาเรียกว่าเอียงก่อนนี่
กระชังบกครับ
กระชังกบ
กระชังบก
กระชังบก
เลี้ยงกบ
กระชังบกเนี่ย
เลี้ยงกบ
ของ ควานช้างของผมเอง เนี่ยน้องจะเลี้ยงกบนะครับ
เลี้ยงกบครับ
ไม่รู้ว่าถ้าเลี้ยง100ตัวจะเหลือขาย ถึง10ตัวไหมครับทยอยกินไปเรื่อยๆนะฮะ ประเดี๋ยวความคิดไม่ได้ใส่
ผมคิดไปแต่โดนครับ
คิดว่าจะโดนแล้ว
ครับ เลี้ยงปลาน้ำ
เลี้ยงปลาดำ
เลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาดุกด้วย
กระชังหนึง จะยกอันนั้นออกเอาปลาดุกไว้นะ
อ๋อ เอาปลาดุกใส่ตรงนี้นะครับยกตรงนี้ออก แต่เราแรกต้องไปเสริมก่อนไปหาไม้มาเสริมก่อน เนี่ยหาไม้มาเสริมไอ้โรงพักช้างเก่าก่อน
ไว้
กบอยู่ไสฮะนี่
ผมกำลังสั่งอยู่ครับ
กบกำลังสั่ง โอ้นี่
นิดหน่อยตัวเส้นไปปูด
มาท่านดิโป้ ไปหากินกบไม่ยากนะครับท่านผู้ชม กินแถวนี้แหละกบ คนหนึ่งเลี้ยงกบ นะครับอีกคนหนึ่งเลี้ยงแคคตัสครับ นี่ฮะเกษตรการ วันหยุดไม่ได้ไปไหนครับวันหยุด เขานี่ อยู่นี่ทั้งวันครับ
อยู่ที่นี่ทั้งวันนะครับ
อดใจรอสักครู่เลยฮะอีกประมาณ กี่วันเพื่อน
ประมาณเดือนหนึ่งนะครับ
เอาไหนว่าอีกอาทิตย์หนึ่งขายได้
ดูจากสภาพแล้วรากยังไม่เดินครับ
เรายังไม่เดิน
ใช่
โอ้โหนะฮะต้องรออดใจรอก่อนนะฮะ แคคตัสปุ๋ย BUABAN ครับ ปุ๋ยอื้อน้อง BUABAN นะ
นิดหนึ่งนะครับ
ฮะ
อดใจรออีกนิดนึงนะครับ
อ๋ออดใจรออีกนิดนึง
หลากมึง
เมื่อกี้โอนค่าอาหารให้9ถาดนะคะได้ครับผม ก็จะตามไปเช็คนะฮะ ในไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปทานอาหารอยู่นะครับพักแป๊บหนึ่งครับกินข้าว นั่นไงขายดี ผมเอาไปขายได้กี่ต้น10กว่าต้นมั้งนะครับ <laughs> เอาไปขายได้10กว่าต้นนี่ไม่ได้ขายต่อเลยนะครับเพราะว่าอาการบอกว่าต่อรอให้รากออกก่อนถ้าเราส่งไปแล้ว ตายเนี่ยมันจะเสียนะครับการบอก
ต้องมาตรฐาน
ประมูลใหม่เร็วๆ
ดอกซ้อนดอก
ต้นไม้นี่เยอะมากเลยนะของสงกรานต์
อยู่ประมาณพัน
นี่เรียนจบเกษตรมานะฮะทำเกษตรนะแต่ว่าบักหลายอีกที่ เฮ้ยเพื่อน
อะไรเป็นยังไงนะวะ
ไอ้หลายมันเรียนทำอะไรวะเกษตรอะ
อะไรก็ปลูกผักเลี้ยงปลา
คือบุญหลายนะครับไม่ได้ใช้ความรู้เกี่ยวกับเกษตรเลยนะ อ่ะมาดูกระชังกบต่อครับ มาดูกบเราต่อ เริ่มยังเมลอน FC ถามเริ่มแล้วครับเริ่มพรวนดินแล้วครับพี่น้อง เริ่มพรวนดินเลยครับดู นะครับเมลอนจะได้กินแล้วเอามาดูกบของเจ้าเจียวนะครับ ทำอะไรนี่เทน้ำใส่ เด็กกบใส่ไม่เห็นมีกบ เสียวน้ำใส่ก่อนบ่ ฮะ เขาทำอะไรกัน เขาเอาช้างออกไม่ได้ เอาช้างออกจากโรงไม่ได้นะครับเดี๋ยวไปดูช่วยเขาก่อน เอาช้างออกจากโรงไม่ได้ครับ ตัวไหนมันตบคนวะ ไม่เห็นคนวะ ออกมาได้ ลูกมันออกก่อนบ่ เอาออกไม่ได้นะครับ บอกคือบอกเอาลูกออกก่อน อ๋อออกไม่ได้นะครับ ลูกไม่ไปนะครับ ลูกไม่ไปนะครับ เอา เจ้าทองเพชรขี้ดื้อนะครับ อ้าวคือตกสร้าง อ๋อนั่งผิดท่า ไปแล้วนะครับ เจ้าบัวครับ เช็คผู้สาวครับเจ้าบัว เจ้าบัวรอเช็คนะฮะ ดูเจ้าบัวผมนะฮะ ไอ้บัวจกเนี่ย ดูเจ้าบัวเรา เจ้าบัวนี่ไม่เท่าไหร่นะครับนี่ ของแท้นี่ นี่ฮะของแท้คือเชือกนี้ครับดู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  ดูจมูกพองนะครับ ดู ดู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 จมูกครับดูจมูกพอง ดูนะครับจมูกเขาพองเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยนะฮะ จะทำนะครับ นี่แหมเมื่อกี้ใครบังอาจเดินผ่านหน้าฉัน กลับไปแล้วนะครับ
แกมันพอนี่แล้วเอาไปหาดูสิรอนี่ มีน้ำกินขาดบ่หรอ
เอาไปเหรอ
สามสาว
เอาตัวยู่ไหมเขาแน่
เดี๋ยวย้ายช้างก่อนนะครับ ย้ายช้างไอ้ลำพูนเข้ามาก่อนนะเอาสมบูรณ์เข้าไปไว้ ตรงนั้นนะฮะเอาลำพูนผูกตรงนั้นแล้วก็สมบูรณ์ผูกตรงนี้แทน นะครับ ขอกินอีกแล้ว กินอยู่ว่างหันนี่ไหม
ก็มัดมือ
กินอยู่เมื่อกี้
ก็จะรับเหรอนะ
แม่นท้องแตกหรอวะ
พอกินน้ำแล้ววะ
อันนี้ก็ตายไงอยู่นี่
กินน้ำไปสั่งกินแล้วบอก
กินแล้วตอนเที่ยงบ่กิน ประท้วง โอ้ยเดี๋ยวไปเอาให้กิน ดูอันนั้นก็กินนมครับยืนกินนมอยู่
โอ้ยเนาะ
บึงบึงบึงหูกลางแล้วโอ้ โอ้ย
พอมา
ออกมา ออกมาเทละสองเลยวะ
แบบปตายานแห้งเหมือนมันสั่งปลาเลยอ่ะ หยิบเอา
ไปยืมสร้างปลาหรอ
บอกน่ะแลกได้เลยเบิ่งได้คลิปแหม
เคยเห็นสั่งปลาหรอวะ
เขาใหญ่ดิ
เอาขยับไปไว้พุ่นเดี๋ยวมั่งวันนี้ คนละมองกัน
ขยับ เอาเราตามไปดูบ่อเลี้ยงกบต่อนะครับ มาดูบ่อเลี้ยงกบก่อน ตามไปดูบ่อเลี้ยงกบของเจ้าเจียวต่อนะครับ โอ้โห
โอ้ไกลไปแต่
จักตัวนี่
จักเรียกจักประมาณจัก20ตัวครับ
20ตัว
เมียน
จักเดือน
ประมาณ3 เดือนได้กิน
3 เดือนได้กิน20ตัวเลยนะ คือเลี้ยงหน่อย
มันบ่น้อย
อ๋อบ่อมันเล็กนะฮะ เขาจะเลี้ยง20ตัวนะครับ มีกิจการเป็นของตัวเองนะฮะแต่ว่า
อันนี้จะเลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาดุก
เดี๋ยวจะยกอันนี้ออกก่อน
แต่ว่าถ้าให้ส่งออนไลน์คงจะส่งไม่ได้นะครับกบน่าจะเน่านะครับ
หนังกบก็ได้ครับหนังกบ
หนังกบ
หนังกบตากแห้งตากแดด
หนังกบตากแดดตากแห้ง
แดดเดียวครับแดดเดียว
เลี้ยงขายดีดีมาก ระวังบัวตูมบัวลอย ผมก็ว่าอย่างนั้นนะครับผม อ่ะโอเคครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องพาย BUABAN ช่อง Elephant Thailand ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจเด้อเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ